สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อยู่ผมสมพาน สัตยาวันเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ครับ สถานีหัวลำโพง เดี๋ยววันนี้จะไปสถานีสนามชัย จะไปปากคลองตลาด แต่เดี๋ยวมีเวลาจะพาแวะเที่ยวมิวเซียมสยามก่อนครับ มิวเซียมสยามอยู่ที่สถานีสนามชัยนะครับ ออกทางออกที่1ขึ้นไปเจอเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามิวเซียมสยามมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆไปครับ เดี๋ยวปากคลองตลาดเดี๋ยวพาไปดูในคราวหน้านะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปครับ เดี๋ยวขึ้นรถก่อนครับ สถานีหัวลำโพงครับที่นี่ บนขบวนรถก็ผู้โดยสารไม่เยอะนะครับ วันนี้ครับ วันธรรมดานะครับ วันพุธ วันอังคารที่ 21 กรกฎาคม 2563 ตอนนี้ผมมาถึงสถานีสนามชัยเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ข้างล่างก็ปกติเหมือนสถานีอื่นๆครับ มีชานชาลาแล้วก็มีบันไดเลื่อนขึ้นไปแบบนี้ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนก่อน พอขึ้นมาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความงดงามของสถาปัตยกรรมนะครับของสถานีนี้ เป็นสถาปัตยกรรมของสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ รัตนโกสินทร์ตอนต้น ในการประดับเหมือน เป็นเหมือนให้อารมณ์เหมือนกับท้องพระโรงของสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ มีการประดับด้วยเสาสดุมนะครับ ลงลายกระเบื้องเป็นลายดอกพิกุล แล้วก็ประดับด้วยบัวจงกลปิดทองด้วยนะครับ เพดานนี้ก็ฉลุนะครับ เป็นลายแบบดาวล้อมเดือนครับ แล้วก็ปิดทองคำเปลว สวยงามครับ งดงามมากที่สถานีนี้ ได้ยินว่าเป็นสถานีที่สวยที่สุดเลยนะ ของรถไฟใต้ดิน เขายกให้สถานีนี้แหละครับ สถานีสนามชัย ถือว่าเป็นสถานีที่สวยที่สุดครับ ดูครับ ประดับด้วยไฟแล้วก็มีลายเป็นลายไทยครับ เป็นลายของสถาปัตยกรรมไทย สมัยรัตนโกสินทร์เรานี่แหละ สถานีนี้อยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ แล้วก็จะเป็นสถานีสุดท้ายที่จะมุดก่อนที่จะมุดแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งธนนะครับ ของรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT วันนี้ครับ สถาปัตยกรรมที่งดงามครับของสถานีสนามชัย ครับตอนนี้ผมก็มาถึงทางออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะออกทางออกที่1ไปที่มิวเซียมสยามเลยนะครับเพราะว่าทางออกที่1จะตรงหน้ากับมิวเซียมสยามเลย ต้องคืนเหรียญก่อนครับผมใช้เป็นเหรียญแบบชั่วคราวนะครับวันนี้ แบบใช้ครั้งเดียวเที่ยวเดียวครับ นี่จะมีป้ายประชาสัมพันธ์เรื่องสถาปัตยกรรมของ สถานีนี้นะครับนี่ครับทางออกที่1มิวเซียมสยามวัดโพครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะครับวัดโพ ที่นี่มีความสำคัญมีสถานที่สำคัญหลายที่ครับไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้ววัดโพศาลหลักเมืองโรงเรียนราชินี เดี๋ยวผมกำลังขึ้นไปครับ ทางออกที่1ที่นี่จะเป็นสถานีที่ ไม่มีหลังคานะครับเป็นสถานีแรกที่ไม่มีหลังคา เพื่อที่จะไม่ให้หลังคาของสถานีบดบังกับ มิวเซียมสยามนะครับ นี่ครับพอขึ้นมาก็จะโล่งแบบนี้เลย แล้วก็จะหันกลับมาก็จะเจอมิวเซียมสยามเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปพาเข้าไปชมด้านในครับ ครับแล้วถ้าต้องการไปพระบรมมหาราชวังเราก็สามารถ เดินแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราเดี๋ยวเรา มามิวเซียมสยามก่อนครับ เพราะว่าผมมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับตอนนี้ ที่นี่จะปิดเวลา 18 นาฬิกาครับตอนนี้ผมมาก็ 5 โมงเย็นแล้วเนี่ย 17 นาฬิกาแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ นี่เป็นบริเวณด้านหน้านะครับของมิวเซียมสยาม หลังจากที่ผมซื้อบัตรเข้าชมเรียบร้อยนะครับบัตรราคา100 บาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่ สำหรับเด็กก็ ฟรีนะครับ นักเรียนนักศึกษา ถ้าอายุ 18 ปีขึ้นไปก็ 50 บาทครับ พอเข้ามาด้านในเขาจะแบ่งเป็นห้องๆแต่ละห้องก็จะมี ความสำคัญต่างกันไปนะครับ สำหรับห้องนี้ คือห้องไทยแปลไทยนะครับจะเป็น รวมอย่างเนี้ยหนังสือไทย ภาพยนตร์ไทย สินค้าไทยแล้วก็จะห้องนี้ครับจะเป็นห้องไทยตั้งแต่เกิดนะครับ จะเป็นการแสดงแบบว่า ใช้ เทคนิคที่ตื่นตาตื่นใจนะครับเป็นเสนอแสงสีเสียงบนโต๊ะขนาดใหญ่ครับจะแสดงขึ้นมาทีละฉากทีละฉากแบบนี้ครับ เรียกได้ว่าจะให้น่าสนใจมากเลยทีเดียวเห็นไหมครับ แต่ละฉากขึ้นมาก็จะมีคำบรรยาย แล้วก็ ฉากก็จะขึ้นมาบนโต๊ะขนาดใหญ่แบบนี้ครับ เป็นเรื่องราวความเป็นมาของ ไทยนะครับ วิวัฒนาการพัฒนาการของความเป็นไทยมาครับ สวยงามตื่นตาตื่นใจทีเดียวครับห้องนี้
And tried to develop the nation in a democratic manner.
แสงสีเสียงบน โต๊ะครับ
In doing so, an important tool
จัดนิทรรศการบนโต๊ะ
was Thais. Luang Wiji was the campaign's creative director. Made at 8 o'clock every morning. Sawasdee became a formal way of greeting, and Pad Thai came into existence.
ครับและห้องนี้ก็คือไทยสถาบันนะครับ จะมีเกมให้เราเล่น เป็นเกมลูกเต๋าแบบนี้ครับ เอามาจัดหมวดหมู่ ถ้าจัดถูกต้องก็จะได้รางวัลนะครับ รางวัลก็จะเป็นภาพสวยๆที่จะ เฉลยออกมาให้เราดูนี่แหละครับ ย้อนกลับมาที่ห้องไทยแปลไทยอีกนิดนึงครับ เพราะว่า ผมชอบห้องนี้มากเลย มันจะเป็นเช่น ห้องเป็น หนังไทยอะไรไทยๆแบบนี้ครับ แล้วมาถึงห้องนี้ครับ ไทยอลังการ ห้องนี้ก็จำลองท้องพระโรงของ พระราชวังสมมุติแห่งหนึ่งขึ้นมานะครับ มีพระราชบัลลังก์แล้วก็ สิ่งสำคัญสูงสุดของที่ประทับของพระมหากษัตริย์นี่แหละครับ จำลองขึ้นมาให้เราชมนะครับห้องนี้ ไม่รู้ผมจะไล่หมดหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ ห้องนี้คือไทยแค่ไหนครับ ไทยแค่ไหนก็คือชุดไทย ทั้งหมดเลยที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยจะมีความเป็นไทยทุกตัวละครทุกชุดเลยนะครับ มาถึงไทยออลลี่มีเฉพาะเมืองไทยเท่านั้นนี่เห็นไหมครับ ถุงโชคดี ลายบักฮอตมีเฉพาะในไทยนะครับแบบนี้ สมัยก่อนนะครับใช้กัน แล้วก็เนี่ยครับ ถ้วยเครื่องปรุงแบบนี้ครับจะมีเฉพาะในเมืองไทยครับ โค้กใส่น้ำแข็งใส่ถุงแบบนี้ก็มีเฉพาะเมืองไทยครับ ต่างชาติเขาไม่มีนะครับ ขนมปี๊บครับ ที่อื่นมีไหมครับ น่าจะหายากนะ มีเฉพาะเมืองไทยนะ ไทยออลลี่ครับ เสื้อวินแบบนี้ครับ เขาบอกว่ามีเฉพาะเมืองไทยครับ รองเท้าแตะช้างดาว แผ่นซีดีมาม่า มาม่านี่ก็ไปไกลแล้วนะ อันนี้โฆษณาเก่าๆ มาม่าเดี๋ยวนี้โกอินเตอร์แล้วครับ ไปหลายประเทศแล้ว ไม่รู้ผมจะบรรยายหมดหรือเปล่านะวันนี้นะ เอาพอคร่าวๆแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีห้องอีกหลายห้องนะครับ ประมาณ10กว่าห้อง เดี๋ยวจะพาไปดูอาจจะไม่ครบครับวันนี้เวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับ ห้องต่อมาครับไทยอินเตอร์ ก็จะผสมผสานระหว่าง วัฒนธรรมไทยยุคก่อนกับยุคปัจจุบันแบบนี้ครับ เข้าด้วยกัน อยู่ในตู้เนี่ยเราสามารถส่องได้หมดเลยว่า ยุคก่อนเป็นยังไง พัฒนาการวิวัฒนาการแบบเป็นมาแบบไหนจะมีสวิตช์ให้เรากดครับ เรากดฝั่งหนึ่งจะเป็นไทยยุค นี่ครับสวิตช์ตัวนี้ ไทยยุคก่อน พอกดอีกทีก็จะเป็นไทยยุคปัจจุบันหรือว่ายุคทันสมัยขึ้นแบบนี้ครับ จะกดแบบนี้ครับ ห้องต่อมาไทยเชื่อ ไทยเชื่อก็คือความเชื่อของไทยทั้งหลายนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นกุมารทองพระเครื่อง บั้งไฟขอฝน ต้นไม้ต้นตะเคียน ลูกเทพ นางกวักแบบนี้ครับ มีหมดครับ แล้วก็เสี่ยงเซียมซีได้ด้วยนะครับ ด้านหลังสามารถเสี่ยงได้จริงนะครับ นี่ครับตรงนี้ เซียมซีจากวัดดังเสี่ยงได้เลย <laughs> แต่แม่นไม่แม่นไม่รู้นะ ไทยเชื่อครับ ไปห้องต่อไปเลยครับ ไทยประเพณี นี่ก็จะอยู่ในกล่องนี้จะเป็นประเพณีของไทยนะครับ เราสามารถหยิบดูได้ ทั้งหมดเลย เป็นประเพณีของไทย ทั้งอดีตและปัจจุบันครับ ต่อมาครับ ไทยแชะ ถ่ายรูปจะเป็นห้องจัดเป็นห้องถ่ายรูปแบบนี้ถ่ายจริงได้นะครับ นี่ครับ สามารถมาเปลี่ยนชุดที่นี่ แล้วก็ ถ่ายได้เลย จะได้รูปมาด้วยเลยครับ แต่ผมไม่กล้าถ่ายนะครับวันนี้ครับ ต่อไป ห้องต่อมาครับ อ้าวยังอยู่ที่ไทยแช่อยู่นะครับ ห้องต่อมาครับ ไทยวิทยา นี่เป็นการเรียนสมัยของเด็กนักเรียน ใครทันยุคไหนบ้างครับ นี่มีโต๊ะนักเรียนแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ โต๊ะเลคเชอร์ หรือว่าจะเป็นรุ่นก่อนหน้านั้นจะเป็นโต๊ะแบบนี้ครับ ด้านหน้าจะมีครู หรือว่ายุคมาใหม่หน่อยก็จะเป็นยุคคอมพิวเตอร์แล้วครับ วิวัฒนาการนะครับ นี่ชุดนักเรียน นี่เมื่อก่อนจำลองเป็นห้องเรียนมา ตอนเด็กๆใครยังจำได้ไหมครับ เรียนกันแบบไหนมาครับ
พ.ศ. 2475 เราเปลี่ยนแปลงการปกครองยิ่งยิ่งขึ้นไป
นี่ครับโต๊ะหนังสือสามารถหยิบมาอ่านดูได้นะครับ
แล้วมีใครที่ไม่เคย
ใครอยู่ยุคไหน
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกันบ้าง
ยุคมานีมานะ ยุคก่อนหน้านั้น ยุคหลัง
ถ้ายังไม่เคย
มีหมดเลย ครับ แล้วก็จะมีอีกหลายห้องนะครับ ทั้งไทยชิมไทยโคตรดี ไทยชิมก็จะเป็นเรื่องอาหารพวกนี้ครับ ไทยโคตรดีก็จะเป็นเรื่องของ ความภูมิใจของวัฒนธรรมไทยทั้ง อดีตและปัจจุบันครับ แต่ เดี๋ยวเวลาจะไม่พอครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันก่อนครับ ที่นี่ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ โรงเรียนวัดราชบพิตรนะครับ อยู่ติดกันเลย อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับ คนยังน้อยอยู่เลยครับ มาช่วยกันรักษาไว้นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับวัดโพครับ แถวนี้อยู่บริเวณนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นวัดโพ วัดพระ แก้ว ตอนนี้วัดโพผมออกมาปิดแล้วนะครับ ผมไม่สามารถเข้าไปได้ วัดราชบพิตรครับ พระบรมมหาราชวัง ศาลหลักเมือง เสาชิงช้า ปากคลองตลาดสะพานพุทธนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสะพานพุทธกันครับ วันนี้ นี่ครับ โรงเรียนราชินี สถานีตำรวจนครบาล พระราชวัง ทางด้านโน้นจะเป็นปากคลองตลาดนะครับ ครับ ตอนนี้ผมเดินเลยปากคลองตลาดมานะครับ ขึ้นมาที่สะพานพุทธ เดี๋ยวจะมาลากันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปปากคลองตลาดเดี๋ยว จะลงให้ดูในคราวต่อไปนะครับ นี่ครับ ผมเดินขึ้นมาบนสะพานพุทธมาดูบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ใช่ริมนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลย สะพานพุทธยอดฟ้านะครับ เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่าง ฝั่งพระนครกับฝั่งธนนะครับ เป็นสะพานที่ใหญ่อีกสะพานหนึ่งเลยทีเดียว ดูแล้วน่าจะแข็งแรงทนทานมาก เดินเข้าไปครับ ครับ สำหรับวันนี้อยู่กับผมสมพาน สัจวันนะครับ วันนี้ถือว่าพามาเที่ยวมิวเซียมสยามนะครับ ที่อยู่สถานีรถไฟฟ้าสนามชัย แล้วก็ลากันที่สะพานพุทธตรงนี้เลยครับ ลงสถานีสนามชัยสามารถเดินมาถึงสะพานพุทธได้นะครับ ไม่ไกลกันมาก ผ่านปากคลองตลาดมาครับ ทางด้าน แม่น้ำเจ้าพระยาครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ อยู่กับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสต่อไป สวัสดีครับ